เอาล่ะสแมนธาขอฉันดูหน่อยว่าเธอมีอะไร ใช่มันคือโคลา ว้าวฉันรักโคลา ทันทีที่ฉันเปิดขวดฉันจะดื่มมันให้หมดเลย โอ้หมดแล้วล่ะ โอ้ยดูเหมือนว่าก๊าซลูกใหญ่กำลังจะออกมาแล้ว โอ้ย ใช่แล้ว โอ้ ฉันขอโทษนะ เจนมาดูดีกว่าว่าเธอได้อะไร ใช่แล้วสแมนธามาดูกันเลยโอ้โคลาสีทองฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย รสชาติต้องอร่อยกว่าเดิมแน่นอน อร่อยจริงๆด้วย นอกจากนี้ลิ้นของฉันยังเป็นสีทองด้วยมาดื่มให้หมดเลยดีกว่า โอ้โค้กสีทองก็ทำให้เราเหมือนกันนะเนี่ย อะไรกันสแมนธาหวังว่าเธอจะไม่โกรธนะ ทำไมล่ะทุกอย่างปกติดีนะเกือบนะ <laughs> ฮะตลกจังเลย ครั้งนี้มาตัดสินกันว่าใครจะเป็นคนแรก ด้วยการเป่ายิงฉุบพร้อมมะหนึ่งสอง โอ้ให้ตายฉันแพ้ ว้าวสปาเกตตี้กับทองคำ ฉันจะกินให้หมดเลยเรามาขูดกัน โอ้ว้าวมันกำลังทำให้สปาเกตตี้เป็นสีทองด้วย
Oh, really?
มาลองกันเลยดีกว่า น่ากินจังเลย อ๋ออืมนี่มันอร่อยมากเลย อร่อยเกินบรรยายเลยไม่น่าเชื่อรสชาติของทองคำสีทอง นี่หยุดมองได้แล้วเจนดูจานของเธอดีกว่านะ ฉันหวังว่าของฉันจะดีเหมือนกัน อะไรอะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไม่เป็นไรตอนนี้ฉันเทน้ำเดือดลงไป
Bingo!
จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ปิดฝา แบบนี้เลย แล้วก็ปิดฝา ฮะบะหมี่ของฉันต้องใช้เวลาในการต้มด้วยสมันด้ากินทุกอย่างหมดแล้วดูเหมือนว่าจะสุกแล้วสมั้ง งั้นก็มาลองกัน กลิ่นหอมนะ
Okay.
แล้วก็น่ากินด้วยไม่แย่นะ ฉันว่าเป็นบะหมี่ที่อร่อยเลยล่ะ ใช่เจน เธอมีรสนิยมแปลกๆมากเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะสแมนธาบะหมี่มันอร่อยมากเลย ฉันจะดื่มน้ำซุปให้หมดด้วย โอ้ เต็มท้องแล้วล่ะ
Oh, no!
งั้นฉันจะเริ่มนะ ต่อคิวยะแล้วฉันได้อะไรนะว้าวซูชิ ฉันรักซูชิมากเลยอย่าอิจฉานะเจนฉันจะกินให้หมดคนเดียว อืมมันอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว อยากกินมันทุกวันเลยล่ะรู้มะฉันไม่กลัวอ้วนด้วย โอ้ยดีจังเลย คำสุดท้ายแล้ว เอาล่ะเจนดูซิว่าเธอมีอะไร โอ้เย่มาดูกันดีกว่าอะไรนะนี่มันวัตถุดิบในการทำซูชิเองนี่แล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย ฮะ เอาเลยทำอาหารสิ ก่อนอื่นฉันต้องหั่นแตงกวา ดีนะที่ฉันมีดาบคาตานะติดตัวเสมอเลย ฟันไม่กี่ครั้งแตงกวาก็พร้อมแล้ว ระวังด้วยนะสแมนธามันคมมากเลย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันต้องใส่ข้าว แล้วก็ม้วนแบบนี้ ดูและเรียนรู้ไว้นะสแมนธาฉันทำซูชิเองได้ด้วยหืมเป็นไงอร่อยพอๆกันในร้านอาหารเลยนะ อยากลองไหมล่ะ เอาล่ะมาลองกัน โอ้ยดีจังเลย
อืม
เธออยากลองมะ อ๋อ เอาสิ ใช่เลยอร่อยจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้ว มาเป่ายิงฉุบกันเถอะหนึ่งสองล้อเล่นนะ ฉันจะเป็นคนแรก เย้ ป๊อปคอร์นสีทอง น่ากินจังเลย และรสชาติก็ยิ่งดีมากขึ้นด้วย อย่างที่ฉันคิดเลย กินอีกสักคำ เธอหลอกฉันงั้นเหรอ ป๊อปคอร์นน่ากินจังเลย ดูของเธอดีกว่านะ โอ้ให้ตาย ฉันได้แค่เม็ดข้าวโพดงั้นเหรอ เจน แบ่งฉันหน่อยได้ไหม ฮะ ดูเหมือนป๊อปคอร์นของเธอยังไม่สุกนะ ช่วยไม่ได้ ฉันจะลองกินมันดูแล้วกัน จะเป็นยังไงนะอ๋อเจ็บจังเลยอ่ะ มันแข็งเกินไป ฟันช้ำแทบหักแน่อืใช่แล้ว ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ เธอจะทำอะไรนะ เธอสามารถทำป๊อปคอร์นได้ด้วยเครื่องที่หนีบผมนะ โอ้ว้าว มันได้ผลจริงๆด้วย อร่อยจังเลย
อืม
ต้องทำมากกว่านี้ อดใจรออีกนิดหน่อย โอ้ใช่ ได้อีกครั้งแล้ว เจนดูสิ ตอนนี้ฉันมีป๊อปคอร์นเหมือนกันนะ ใช่ แล้วยังไง ของฉันอร่อยกว่าอยู่ดี ฉันขอเป็นคนแรกได้มะ ใช่ มันคือเค้กก้อนโต แต่ทั้งหมดนี่สำหรับฉันคนเดียว งั้น ตอนนี้ฉันจะตัดมันเป็นชิ้นๆ น้ำตาลไอซิ่งสีทองนี่สวยจังเลย งั้นตอนนี้ฉันจะลองชิ้นนี้ล่ะ อืม น่ากินจังเลย งั้นฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ โอ้ อร่อยมาก ฉันจะกินให้หมดก้อนเลย หมดแล้ว เป็นเค้กที่ดีที่สุดในโลกเลย ฮะ เธอต้องการอะไรนะซามันธา
Could you please?
ขอฉันสักคำได้มะ ไม่ล่ะ เธอคนดูของเธอดีกว่านะว่าเธอได้อะไร ช็อกโกแลต วาฟเฟิล แน่นอนว่าอร่อย แต่เห็นได้ชัดมันไม่ใช่เค้กนะโอเค งั้นฉันลองทำเค้กให้ตัวเองแล้วกัน ฉันใส่ช็อกโกแลตระหว่างเค้กก่อนและ แบบนี้เลยวางลงไป และตกแต่งด้วย gummy bear ด้านบน เป็นเค้กที่ไม่เลวเลยนั่นเนี่ย เอาล่ะ มาลองกันเลย อืม จริงๆมันก็อร่อยนะ นั่นเค้กจริงๆเหรอ ของฉันต่างหาก เค้กของจริงเลย เอาล่ะไปกันเลย เย้เบอร์เกอร์ทองคำ โอ้ไม่นะ ฉันได้แค่ขนมปังสามแผ่นเองอะแล้วฉันต้องทำยังไงกับมันเนี่ยอ๋ออ๋อ ฉันนึกออกแล้วล่ะ ฉันจะวางมันซ้อนกันแบบนี้ และตัดมันเป็นกลมๆด้วยแก้ว นี่ไง ตอนนี้มันดูเหมือนเบอร์เกอร์เลย
Okay.
แบบนี้ก็กินได้แล้ว ไม่เลวเลยล่ะ ฉันรักเบอร์เกอร์ที่สุดเลย แถมมันยังมีสีทองด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย โอ้ดีจัง ฉันหยุดกินไม่ได้แล้วล่ะ
Hmm.
ซาแมนธาเธอกำลังกินเบอร์เกอร์จากขนมปังงั้นเหรอ <laughs> ใช่ มันเหมาะกับเธอมากเลย ไม่เห็นตลกเลยนะ แต่ฉันตลกนี่ ครั้งนี้ฉันจะเริ่มก่อน โอ้ไอศครีมสตรอเบอรี่ ของโปรดเลย มาลองกัน สีชมพูสวยมากเลย โอ้ย น่ากินสุดๆ นี่คือของโปรดฉันเลยล่ะ ดีจัง เป็นรสชาติที่อร่อยที่สุดเลย ตอนนี้ฉันจะกินให้หมดถังเลย อ๋อ ดีจัง แล้วเธอได้อะไรเจน
Okay.
ใช่แล้วได้อะไรนะ อะไร นี่มันอะไรกันเนี่ย ไอศครีมเล็กๆนี่คืออะไรอะก็ได้ ฉันจะลองดู โอ้ย มันอร่อยมากเลย แต่มันหมดเร็วจัง น่าเสียดายจริงๆ แล้วสมันธายังมีเต็มถังเลยอะเธอต้องการอะไรอะเธออยากกินไอศครีมงั้นเหรอ โอเค กินสิ ขอบใจนะ ไอศครีมรสสตรอเบอรี่อร่อยที่สุดเลย เอาล่ะ รอบแรกหนูอยากได้มนุษย์ขนมปังขิง หนูหวังทุกคนทำได้นะ ไม่มีปัญหาเลยศาสตราจารย์ป๊อปมาช่วยแล้ว เวอร์มากเลยศาสตราจารย์เอ้ย ฉันคือเชฟซาแมนธาฉันมาช่วยแล้วล่ะ ศาสตราจารย์จ๊ะ หยิบน้ำผึ้งมาให้ฉันหน่อยสิจ๊ะ ขอบคุณ เราต้องเทลงไปในหม้อ แล้วเติมน้ำตาลเล็กน้อย แน่นอนเนยลงไปด้วยนะ ไม่เสียหายเลย แล้วก็อย่าลืมใส่ไข่ด้วย และก็แป้งเล็กน้อย ใส่ลงไปเลย มาดูวิธีตอกไข่กันเถอะ โอ้ย เจ็บจังเลย แต่ฉันตอกไข่สำเร็จนะ งั้นก็ทำขนมปังขิงกันเลย เราต้องทำตามเชฟซาแมนธาไม่มีคำว่าแป้งเยอะเกินไปหรอก ใช่เลยเอ้ยใช่ ถึงเวลาดูส่วนผสมแล้วล่ะ แทนแทน แป้งของฉันพร้อมสำหรับทำขนมปังขิงแล้วล่ะ และตอนนี้เราต้องนวดมัน เราต้องใช้กระดานพิเศษด้วยนะ มันจะได้ไม่ติดไม้นะ และตอนนี้ก็ได้เวลาสร้างขนมปังขิงกันแล้ว พร้อมแล้วล่ะเหลือแค่ต้องเอาขนมปังขิงกันแล้วล่ะ อีกไม่นานมันก็จะพร้อมแล้วล่ะ ใครต้องการแม่พิมพ์พวกนั้นกันเนี่ย ในเมื่อมีเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมอย่างวงเวียนนี่ไงล่ะ โอ้ย มันคมมากเลย แต่ด้วยสิ่งนี้เราสามารถทำวงกลมที่สมบูรณ์แบบได้ละ แล้วก็ด้วยไม้บรรทัดเธอสามารถทำสี่เหลี่ยมที่สมบูรณ์แบบได้ด้วยนะ นี่แหละประโยชน์ของวิทยาศาสตร์นะ ช่วยได้แม้แต่ในการทำอาหารล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาเอาขนมปังขิงเข้าตู้อบแล้ว
Nine.
เอมม่าเธอกำลังทำอะไรนะ แป้งที่น่าสงสาร ย่าย่านี่แน่ เอาไป บราโว เออ ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ ฉันต้องการลูกบอลเล็กๆนะสำหรับทำแป้งโด แล้วก็ทำให้สีที่มีสีหลากหลายด้วยล่ะ แต่เพราะอะไรก็ไม่รู้สีแดงไม่ยอมออกมานะสิ โอ้ย โอ้ดูเหมือนเลือดเลยอะฉันกลัว
Oh, forget it.
ใช่แล้วเหมือนเลือดจริงๆด้วย แต่ไม่เป็นไร แค่เช็ดออกก็เรียบร้อยแล้ว โทษที ฉันรู้สึกแย่มากเลย
Yahoo!
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนลูกบอลหลากสีให้เหมือนเป็นไส้กรอก ฉันจะทำมันให้เป็นไส้กรอกอันใหญ่ๆเลย จากนั้นก็ขดมันให้เป็นเกลียว ดูสิ สวยงามแค่ไหนล่ะ จริงๆด้วย กลายเป็นขนมปังขิงที่สวยงามจริงๆ ตอนนี้ก็โรยด้วยลูกบอลหวานๆ ในที่สุดก็ถึงเวลาอบแล้วเข้าไปเลย ขนมปังขิงของฉันพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของฉันเลยล่ะ และฉันอยากทำบ้านขนมปังขิงให้เจนด้วยนะ มันต้องสวยมากแน่ๆ ใช้ครีมจากกาวนี่เลย มันจะกลายเป็นบ้านต่อหน้าต่อตาพวกเธอเลยเห็นไหม แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ ฉันต้องตกแต่งด้วยลูกกวาดหลากสีด้วย ดูสิ สวยแค่ไหนล่ะ
Amen.
ดูเหมือนว่าของฉันจะได้ที่แล้วล่ะ ตอนนี้ก็ตกแต่งขนมปังขิงของฉันเหมือนกัน แค่ทากาวนิดหน่อย ขนมของฉันจะกลายเป็นจรวดแล้วล่ะ คอยดูนะ แบบนี้เลย เจ๋งมากเลยล่ะ เยี่ยมไปเลยใช่ไหม
Oh, really?
ทั้งสวยและก็อร่อยด้วย
Okay.
เอาให้ตาย พวกเขาเอาหมดแล้วอ่ะ
What?
ฉันต้องตกแต่งด้วยอะไรเนี่ยหมดแล้วเนี่ย เหลือแค่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม อันเดียวเอง เจน เราทำเสร็จแล้ว ได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้วล่ะ ฉันไม่รู้จะเลือกอันไหนเลยอ่ะ อันนี้ดูเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยโดยเฉพาะบ้านขนมปังขิงอันนี้ งั้นหนูจะเริ่มจากอันนี้ละกัน อืม อร่อยจังเลย แล้วก็มีจรวดด้วย แต่ว่ารสชาติงั้นๆน่ะ ศาสตราจารย์คะ พยายามให้มากกว่านี้นะคะ สงสัยจังว่าเอมม่าเติมอะไรมาให้หนู ดูไม่ธรรมดาเลย โอ้ ไม่เลว
Okay.
มนุษย์ขนมปังขิงช่วยหนูเลือกผู้ชนะหน่อยนะ และแน่นอนต้องเป็นสแมนธาเธอทำออกมาได้ดีที่สุดยินดีด้วย เย้ขอบคุณนะเจน ฉันเจ๋งจริงๆ ครั้งนี้เดี๋ยวทุกคนทำสปาเกตตี้ให้หนู ง่ายเหมือนปอกกล้วย ฉันหวังว่าฉันจะทำได้นะ ฉันชอบสปาเกตตี้ ฉันทำให้ตัวเองกินตลอดเลย ทั้งวิชาวิทยาศาสตร์และก็เคมีจะช่วยฉันเรื่องนี้ คอยดูนะฉันทำมาจากเยลลี่ละ ดูดขึ้นมาเลย แล้วก็ใส่เยลลี่เข้าไปในเข็มฉีดยา จากนั้นก็ใช้ช่อยาวๆแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำแข็งแบบนี้เลยเราจะได้เส้นสปาเกตตี้ยาวๆจากเยลลี่ละ เป็นไงล่ะเห็นไหมคอยดู มันออกมาเหมือนจริงมากเลยล่ะ มันเหมือนเส้นสปาเกตตี้เลยล่ะตอนนี้นะ แต่เธอไม่กินสิ่งนั้นนะ มันอันตรายแล้วก็ไม่มีรสชาติด้วย แต่ฉันจะเริ่มจากทำต้มกะหล่ำปีนะ สิ่งสำคัญคือต้องหั่นให้ดี ไอเดียของฉันมันได้ผลล่ะ ฉันหวังว่าจะกินได้นะ ส่วนฉันไม่ต้องดิ้นรนขนาดนั้นหรอก ฉันจะใช้เส้นพาสต้าธรรมดา แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟเลย แบบนี้แหละ แล้วก็รอ ส่วนฉันทำเส้นก๋วยเตี๋ยว ต้องขอบคุณกะหล่ำปีนะทำมันเป็นสีม่วงสวยงามมากเลยอะและเพื่อรสชาติเราต้องบีบน้ำมะนาวลงไปด้วย ใส่ลงไปเลย และเรายังตกแต่งได้ด้วยนะ ด้วยหมาตัวน้อยๆน่ารักได้ไงล่ะ
I've got it.
ดูสิออกมาสวยแค่ไหนล่ะ ของฉันก็สวยเหมือนกันล่ะ และมันสนุกแล้วก็เจ๋งมากด้วย คอยดูสิ โอ้ได้เวลาแล้วล่ะ สุกแล้วล่ะ แต่ต้องโรยหน้าพาสต้าด้วยผงชีสนะอ๋อฮัชชิวใช่แล้วผงชีสไม่มีประโยชน์และไม่ดีต่อสุขภาพ แต่มันอร่อยมากเลยนะ และก็ยังไม่หมดนะ ฉันอยากให้เส้นเป็นสีชมพูเหมือนกันอะชิวฉันจะทำด้วยผงสีชมพู เอ็มม่าเกิดอะไรขึ้นกับหน้าของเธอ อีกแล้วเหรอ ทั้งหมดนี่เป็นผลจากการทำอาหารของฉันน่ะ เห็นไหมสะอาดแล้ว ตอนนี้ก็ดูพาสต้าสีสันสดใสของฉันสิ เหนือจริงมากเลย และเยลลี่เส้นพาสต้าที่ฉันได้จากการทดลองเคมีนี่ มันดูเจ๋งมากเลย เจน ได้เวลาลองสปาเกตตี้แล้ว น่าสนใจจัง ฉันชอบเยลลี่ มาลองกัน โอ้ อร่อยจังเลย วิเศษมาก เป็นเส้นที่ทำจากเยลลี่ที่ไม่ธรรมดาเลยอะตอนนี้มาลองสิ่งที่สมันธาทำมาให้ฉันกัน อืม ไม่เลวนะ แต่หนูชอบเส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน สงสัยเจ้าเอมม่าทำสีสันสดใสมาได้ไงนะ อร่อยจังเลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาหารจานไหนอร่อยกว่ากันนะ บางทีศาสตราจารย์บ๊อบเป็นคนที่ทำได้ดีที่สุดละ เย้ ในรอบที่สามหลังจากทำอาหารอร่อยๆหนูอยากล้างคอด้วยเครื่องดื่มนะทำให้หน่อยนะคะ ฉันจะทำเครื่องดื่มของจริงให้เจนด้วยโซดา สิ่งที่สำคัญคืออย่าใส่โซดามากเกินไปนะ ไม่อย่างนั้นเครื่องดื่มจะกินไม่ได้นะ ตอนนี้ก็มาลองเทน้ำมะกอกลงบนโซดากัน ทำไมไม่มีใครทำแบบนั้นมาก่อนนะ และในขั้นตอนสุดท้ายเราจะเทส่วนผสมทั้งหมดลงไป แล้วก็มันเป็นความลับด้วยนะ ทันทันเครื่องดื่มแก้วแรกพร้อมแล้วล่ะ เอมม่าอย่าแตะต้องนะทำให้เจนเท่านั้น แน่นอนฉันไม่อยากลองของทดลองแบบนั้นหรอก ฉันทำเครื่องดื่มแบบคลาสสิกนะ ที่มี base เป็นสไปรท์นะ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะ นี่มันตลกมากเลยล่ะ เพราะเธอไม่รู้จักกฎฟิสิกส์นะ ทำไมต้องรู้กฎฟิสิกส์ด้วย ถึงไม่รู้เครื่องดื่มของฉันก็อร่อยได้นะ แต่มีสไปรท์เหลือน้อยมากเลยอะ แต่ไม่เป็นไร ฉันเติมความเย็นลงไปในสไปรท์ก็ได้ และตกแต่งด้วยวิปครีมด้านบน คอยดูนะ ใส่ลงไปเลย น่ากินมากเลย น่ากินจริงๆ โอ้ใช่เลยเจ๋งมาก บ๊อบขอเยลลี่หน่อยนะ ให้ฉันนิดนึง ฉันต้องใส่มันลงไปในแก้วด้วยล่ะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ดูสิ่งที่ฉันทำสิ เธอเคยเห็นเครื่องดื่มที่ใหญ่กว่านี้ไหมล่ะ โอ้เอมม่าเธอทำได้ดีมากเลย ว่าจริงๆ ฉันทำเครื่องดื่มสูตรดั้งเดิมที่เจนชอบดื่มละ ด้วยน้ำแข็งกลมๆแบบนี้ที่ฉันเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วนะ คอยดูนะมันเจ๋งมากเลย จากนั้นฉันใส่โค้กเข้าไปด้วยเข็มฉีดยานะ ต่อไปก็ใส่ลงไปเลย ในน้ำแข็ง แล้วก็เพิ่มโคลาเข้าไปอีก ออกมาไม่ใช่แค่สวยนะ แต่อร่อยมากเลยล่ะ และใส่โค้กเข้าไปอีกด้วย แล้วก็ใส่หมอกควันเล็กน้อย แบบนี้ดูเจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ และเครื่องดื่มของฉันหาที่ไหนไม่ได้แล้วล่ะ ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน เอมม่ายินดีด้วยเธอทำได้ดี โอ้ยน่าสงสาร เออเอมม่าฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยฉันทำตั้งนานนะ ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่ มาลองแก้วนี้กันละกัน มาดูกันว่าศาสตราจารย์บ๊อบทำอะไรมาให้ นี่มันน้ำมันงั้นเหรอน่าขยะแขยงเธอดื่มมันไม่ได้นะ นี่แกล้งกันหรือไง หนูคาดหวังอะไรที่ไม่ธรรมดาจากซาแมนธามาลองแก้วนี้กันเถอะ อืม ดูเหมือนโคลาธรรมดา แต่เรายังไม่น่าเหลือเชื่อเลย ชัดเจนเลยผู้ชนะคือซาแมนธายินดีด้วยค่ะ เย่เห็นไหม เพราะว่าฉันคือเชฟตัวจริงยังไงล่ะ เจ๋งมาก ว้าวมีช็อกโกแลตทวิกส์เยอะเลย เธอคิดว่าเยอะงั้นเหรอ พวกเธอโชคดีนะสิ ส่วนฉันได้คนเดียวเอง นี่ระวังกระดาษห่อของเธอด้วย อย่าตะโกนใส่ฉันนะ ถึงเวลาของเลื่อยไฟฟ้าแล้วล่ะ อ้าวอย่านะช่วยด้วย ไม่เอานะเลิกร้องได้แล้วไม่ใช่สำหรับพวกเธอสักหน่อยแต่สำหรับช็อกโกแลตของฉันต่างหากหรือพูดได้ถูกก็คือช็อกโกแลตสองอันของฉันฉันลืมไปเลยว่าทวิกซ์มันมาเป็นคู่นะ ลืมงั้นเหรอ แต่เธอลืมไปหรือเปล่าว่าช็อกโกแลตมันกระเด็นไปทั่วเมื่อตัดด้วยเลื่อยไฟฟ้าน่ะ
Oops, sorry.
แทนที่จะตะโกนใส่ฉันเธอน่าจะดีใจกับฉันมากกว่านะ ฉันมีช็อกโกแลตแค่อันเดียวแต่พวกเธอมีตั้งหลายอันแน่ งั้นถ้าเธอกินหมดแล้วก็ถึงเวลาฉันเริ่มบ้าง ก่อนอื่นฉันต้องกำจัดที่ห่อออกก่อน ฉันบอกแล้วว่าที่ห่อทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็กินได้แล้ว ฉันชอบทวิกซ์ที่สุดเลยมันอร่อยทุกครั้งที่ได้กินโดยเฉพาะตอนที่มีเยอะๆแบบเนี้ย อ๋อฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ทำไมต้องกินขนมแห้งๆในเมื่อเธอสามารถเอามาจุ่มในช็อกโกแลตได้นะกับนมอ่ะ นี่เราก็เล่นหรือเปล่าทำไมยังทุกอย่างไม่ได้ฉันอีกแล้ว หยุดบ่นได้แล้วนะดูสิช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดาเพิ่งเปลี่ยนเป็นนมช็อกโกแลตละ เธอไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแน่งั้นก็กินแล้วนะ อร่อยจังเลย ฉันว่าเธอกินหมดแล้วสินะงั้นก็ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตบ้าง ก่อนอื่นฉันต้องเอาที่ห่อออกก่อน เป็นไงพูดสิว่ามันไม่เจ๋งอ่ะ
Wow!
ใช่แล้วแต่ยังไม่หมดนะถึงเวลามาสร้างตึกสูงๆกัน ช็อกโกแลตนี้มันเหมาะมาเป็นวัสดุก่อสร้างสุดแสนอร่อยเลยล่ะ แต่ก่อนอื่นต้องติดพวกมันด้วยนูเทลล่านะ มันจะทำให้ช็อกโกแลตเข้มข้นขึ้นไปอีกจากนั้นก็วางให้เข้าที่มาเริ่มสร้างตึกกันเลย อ๋อใช่เลย ดูสิ่งที่ฉันทำสินี่คือตึกที่ทำมาจากช็อกโกแลตอันแรกของโลก มันสูงทะลุก้อนเมฆไปเลยถ้าไม่มีบันไดฉันคงทำไม่เสร็จแน่ ฉันไม่นึกเลยมันจะออกมายอดเยี่ยมขนาดนี้ เธอรู้ใช่ไหมว่านี่คือโอกาสของเราแล้วแน่นอนฉันรู้มาเริ่มกันเถอะ แปลกจังทำไมทุกอย่างมันสั่นแบบนี้เอ้ย ช่วยด้วย โอ้ฉันหวังว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะ พวกเธอทำได้ยังไงอะนั่นมันช็อกโกแลตของฉันนะ ยังดีนะที่ฉันมีหมวกนิรภัยเนี่ยมันช่วยชีวิตฉันไว้เลย อะไรกันทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดนี้ ฉันได้เยลลี่ลูกตาลเดียวเอง เล็กมากเลย ฮ่าเธอไม่มีโชคเลย ถ้าเธอหัวเราะใส่ฉันเธอต้องเจอนี่มันเหนียวมากเลยรู้ไหมเป็นไงชอบไหม พอสักที มาดูกันว่าเธอชอบนี่ไหม เอาละนะ ฉันทำอะไรสนุกๆด้วยซอสมะเขือเทศ ฉันว่าเธอต้องหลงกลแน่นอน จูเลียดูสิลูกตาฉันออกมาด้วยเออ อะไร ลูกตานะสิ ไอ้ลูกตาของจริงเอาไปไกลๆโอ้โอ้อะไรเนี่ย ฉันว่าเธอกำลังสำลักอะเราต้องช่วยกันทุบหลังเธอและทุกอย่างจะโอเค นี่มันเป็นช็อกโกแลตบอลที่อร่อยสุดๆเลย ฉันชอบกินมาก
What?
อ๋อแล้วลูกตามาจากไหนเนี่ย สยองสุดๆเลย ดูเหมือนมันเป็นของจริงสุดๆเลยใช่ไหม ใช่สิมันเหมือนมาก แต่มีอย่างหนึ่งที่ต่างคือมันอร่อยมากเลย แล้วก็มีครีมสอดไส้ข้างในด้วย เธอบอกว่าครีมงั้นเหรอ งั้นดูฉันนะ ถึงเวลาฉันกินลูกตาแล้วล่ะ มีบางอย่างขาดหายไป ขอลูกตาอีกสิ ไม่ เธอห้ามแตะของฉันนะ ฉันกินได้เธอไม่ต้องช่วยหรอก ขอสักอันนะ
Please.
เราเป็นเพื่อนกันนะ งั้นมาแบ่งกันเถอะ
Please.
ไม่เหลืออะไรให้แบ่งแล้ว ฉันกินหมดแล้วล่ะ ดูสิมันว่างเปล่าแล้ว
What?
อะไรกันเนี่ย ทำไมฉันเห็นทุกอย่างขึ้นชัดเลย
No!
เพราะว่าเธอตะกละมากยังไงล่ะ นี่เรากันเล่นหรือเปล่าทำไมฉันถึงได้น้อยที่สุดตลอดเลย เออเรามีมันฝรั่งทอดกรอบไปเลย แต่เธอไม่ แค่อันเดียวเอง ฉันหยิบมันไม่ได้ด้วยซ้ำ มันเล็กมากเลย แต่ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เธอลงไปใต้โต๊ะทำไมนะ ทำไมนั่นเหรอ ฉันก็ต้องกินมันอยู่ดี เพราะงั้นฉันว่าแหนบนี่จะช่วยฉันได้ เธอควรจะกินได้แล้วดีกว่ามานั่งหัวเราะฉันนะ ได้เลยง่ายจะตาย ฉันจะกินให้หมดแพ็คเดียวอย่างรวดเร็ว ฉันก็แค่ต้องเปิดมันก่อน โอ้อะไรเนี่ยทำไมมันปิดแน่นจังเลย ฮ่าฮ่าปีเตอร์อ่อนแอมากเลย เหมือนเด็กผู้หญิงเลย ฉันไม่ใช่เด็กผู้หญิงนะ ฉันมีวิธีดีๆแล้วล่ะ ต้องใช้เลื่อยออกมาเลื่อย ฉันบอกแล้วแถมมือของฉันก็ไม่เลอะด้วย ขนมจะบินเข้าปากฉันเดี๋ยวนี้แล้ว อร่อยจังเลย
Wow!
เออ ใช่ ฉันไม่คิดว่ากระป๋องจะทำให้หนุ่มน้อยสลบไปได้นะ ถึงเวลาของฉันกินบ้างแล้วล่ะ อร่อยสุดๆเลย เยี่ยม นี่เจ็บนะ ก็มันอร่อยนี่ อร่อยสุดๆเลย
What?
ฉันยังมีชีวิตอยู่โอ้หรือไม่ มันอร่อยมากเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเจ๋งมากๆ เจ๋งที่สุดเลย หลบแล้วพายุมาแล้ว นี่เธอน่าจะให้หมวกกับฉันด้วยนะ เธอไม่ต้องใช้หมวกหรอก เราต้องหยุดเธอแล้ว ว้าวทำได้ดีมากมันได้ผล
What?
เกิดอะไรขึ้น ช่วยฉันออกไปที อีอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่บรอกโคลี บรอกโคลีงั้นเหรอ แต่ทำไมฉันถึงได้เม็ดล่ะ เออมันไม่อร่อยด้วย พอแล้ว ฉันว่าฉันต้องปลูกมันล่ะ จากนั้นเราจะได้รู้ว่ามันจะงอกออกมาเป็นอะไรอะ หยุดขุดได้แล้ว หยุดสิที่มันเต็มหน้าเราไปหมดแล้วนะ โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันแค่ตั้งใจปลูกต้นไม้นะ ขณะที่ฉันรอให้มันโตพวกเธอก็กินบรอกโคลีของเธอได้แล้วนะ
Okay.
ถึงเวลาฉันกินแล้ว แต่ปัญหาก็คือฉันเกลียดบรอกโคลีมากเลย นี่มันเหม็นเขียวสุดๆเลยมันกำลังมีแมวอยู่ในปากของฉันน่ะ ไม่ฉันเกลียดบรอกโคลีสุดๆฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนเลยฉันต้องดื่มอะไรล้างปากด่วน โอ้น้ำขอยืมหน่อยสิ ดูสิ คอยดูนะ มันกำลังโตแล้ว โค้กของเธอทำให้ต้นไม้ของฉันโต จริงเหรองั้นตอนนี้เธอก็กินมันได้แล้วดิแต่นั่นไม่ใช่ดอกไม้นะเป็นบรอกโคลีอ่ะ กินเหรอแต่ฉันดูแลมันมาตั้งนานนะ ฉันว่าอย่างนี้น่าจะอร่อยก็ได้นะ ไม่เลยฉันนี่เป็นคนปลูกที่แย่จริงๆบรอกโคลีนี่มันห่วยสุดๆฉันกินไม่ไหวแล้วอะ หน้าของเธอเต็มไปด้วยดินเลย <laughs> หยุดหัวเราะนะจูเลียเหลือแค่เธอแล้ว ฉันเหรอแต่มันใหญ่มากเลยฉันกินไม่ไหวอะ อ๋อรู้แล้วปิ๊งไอเดียละ ดูบนท้องฟ้าสินั่นมนุษย์ต่างดาวไหนไหนได้จริงๆก็ตอนที่เธอกำลังมองหาอยู่ฉันก็จะกำจัดพวกนี้ออกไปให้หมดน่าสินเกินไปแล้ว โอ้เธอคิดว่าพวกเราจะไม่รู้เหรอ ดีนะที่ฉันมีถ้วยพิเศษนะ เอ้ยจะอ้วกดูสิฉันกินจะหมดแล้วมันแย่มากเลย นี่มันจะแย่ขึ้นอีกนะดูสินี่คือทั้งหมดของเธอที่โยนทิ้งไป ขอบคุณฉันสิ ฉันไม่อยากกินนะแต่เดาว่าคงต้องกินแล้วสินะ ลูกกวาดสกิตเติลแจ่มเลย แต่ฉันอยากได้มากกว่านี้อีกฮ่าจูเลียได้น้อยที่สุดแล้ว ไม่ใช่แค่น้อยนะแต่ฉันได้ลูกกวาดแค่อันเดียวเอง แต่เธอยังดีใจเราเกินไปนะฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงให้มันใหญ่ขึ้น ฉันแค่ต้องการใช้ ไอโฟน จากนั้นก็ส่งเข้าไปที่ลูกกวาด เจ๋งเลยตอนนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วและก็น่าอร่อยขึ้นด้วยละ ใช่แล้วมันมหัศจรรย์มาก อืมอร่อยสุดๆฉันเกือบจะอิ่มแล้วล่ะ ปีเตอร์ตาเธอแล้ว
Awesome!
ได้เลยดูนะฉันจะรับลูกกวาดด้วยปาก เธอเคยเห็นไหมล่ะ โอ๊ยผิดพลาดนิดหน่อยอะ นิดหน่อยเหรอเธอรับไม่ได้ด้วยซ้ำ ช่างเถอะลืมเรื่องของเธอดีกว่าตาฉันแล้ว อย่างน้อยก็ให้ลูกกวาดฉันสักอันนะสีเหลืองก็ได้ แน่นอนว่าไม่ไม่มีทางมันเป็นของฉัน สิ่งที่ยากที่สุดก็คือจะเลือกกินสีไหนดีนะฉันจะเริ่มจากสีไหนดี อืม ฉันว่าฉันต้องการตัวช่วยละ
Wow.
ถ้าออกมาเป็นสีอะไรฉันจะกินอันนั้นเลย
Wow!
และฉันจะได้เริ่มจาก สีเขียว
Wow.
จริงๆ นี่คือสีโปรดของฉันเลย ฉันได้โชคดีจริงๆ ฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็วแต่กว่านี้มันอร่อยสุดๆ ขอฉันหมุนบ้างนะ อะไรนะ ว้าวมันกำลังเรืองแสงละ ว้าวดูสิมันเป็นลูกกวาดยักษ์ อร่อยจังเลย ไม่เลวไม่เลว และข้างในยังมีลูกกวาดอีกเยอะแยะเลย นี่มันพอตลอดชีวิตของฉันเลยนะเนี่ย ฉันก็อยากกินบ้างแบ่งให้ฉันบ้างนะ
Please.
Okay.
Please. Okay.
แน่นอนฉันจะแบ่งเอามือมาสิ ฉันไม่โลภมากหรอกมันมีพอสำหรับทุกคนเลย
Thank you very much.
ขอบคุณนะปีเตอร์